ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า เรามาถึงวันอังคาร ของเดือนกันยายนเป็นสัปดาห์ที่ 23 ของเทศกาลธรรมดาในพิธีกรรมนะครับ พี่น้องครับวันนี้นักบุญเปาโลจดหมายถึงชาวโคโลสีเนี่ย ก็มีใจความว่า พี่น้องเมื่อท่านได้รับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า คือเราได้รับศีลล้างบาปแล้วนี่นะครับ จงดำเนินชีวิต ในพระองค์ต่อไป จงหยั่งรากลึก ลงในพระองค์ ก็คือให้มีความสัมพันธ์กับพระองค์ยิ่งวันยิ่งมากขึ้น ด้วยการอ่านพระวาจากับด้วยการสวดภาวนานี่แหละครับ แล้วก็จากนั้นอันที่3ที่ท่านบอกก็คือเสริมสร้างขึ้นในพระองค์ คือมีพระเยซูเจ้าเป็นฐานแล้วเราก็สร้างตึกขึ้นมา อันที่4นี่ก็คือจงมีความเชื่อมั่นคงดังที่ท่านได้รับคำสั่งสอนมาและประการที่5ก็คือจงเต็มเปี่ยมไปด้วยการขอบพระคุณพระเจ้า นี่เป็น5อย่างที่ท่านนักบุญเปาโล ใช้สอนคนในสมัยนั้นและ เราซึ่งเป็นมนุษย์มนาเหมือนกับสมัยนั้นเนี่ยเราก็มีความจำเป็นเหมือนกัน ท่านบอกว่าจงระวังอย่าให้ผู้ใดใช้ปรัชญาหรือเล่ห์กลอันไร้แก่นสารหลอกลวงท่านตามขนบประเพณีของมนุษย์หรือหลักการของโลก ไม่สั่งสอนตามคำสอนของพระคริสต์เจ้า ทุกวันนี้มีคำสั่งสอนเยอะแยะที่เข้ามา ที่ทำให้เรานั้น หลงกลทำให้เราเดินเอียงทำให้เรารู้สึกจะเสียหลักเนี่ยพี่น้องต้องกลับมาหาพระเยซูเจ้าเสียใหม่นะครับ ฉะนั้นการที่บอกว่าให้เจริญชีวิตในพระเป็นเจ้าและก็เต็มเปี่ยมไปด้วยก็ให้มีการขอบคุณพระเจ้าตลอดเวลาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็น มีหมอคนหนึ่งเขียน หนังสือเล่มหนึ่งว่าความเคร่งเครียดของชีวิต เป็นหมอที่อยู่ประเทศแคนาดานะครับ ท่านบอกว่าวิธีการที่ง่ายที่สุด ที่จะทำให้ความเครียดของเรานั้นลดน้อยถอยลงก็คือ การพัฒนาการขอบคุณพระเจ้า และขอบคุณคนอื่นด้วย นะครับคือแทนที่จะมองแต่เฉพาะสิ่งที่เลวร้ายแล้วก็สาปแช่งมันเราก็จะมองไปอีกแง่หนึ่งว่า ที่แล้วมาเนี่ยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรามีประสบการณ์ ทำให้เรามีความพึงพอใจทำให้เรามีความสุข สันติในจิตใจ แทนที่เราจะ มามองดูอดีตที่ล้มเหลวอดีตที่ไม่ดีของพวกเราทำให้พวกเราเกิดความกระวนกระวายใจ แล้วก็มี ความเครียดทำให้เลือดทำให้ความดันโลหิตสูง อันนี้ก็เป็นวิธีการอันหนึ่งที่หมอคนนี้เขาแนะนำให้คนป่วยที่มาหาเขาเนี่ยบอกว่า ให้คิดถึงพระเจ้าและขอบคุณพระองค์มากๆหน่อย เป็นต้นพระพรที่เราได้รับมา มากมายเหลือเกินแต่หลายครั้งเราไม่ได้มองอะ มันแปลกอยู่ที่ว่า พวกเราเมื่อมีความสุขแล้วเนี่ยเรามักจะไม่พูดอะไรกับพระบิดาเจ้าเลย แต่เมื่อมีความทุกข์แล้วโอ้โหประดังมาเลยพระองค์ฟังนะอย่างนั้นอย่างนี้ วันนี้ควรจะต้องเปลี่ยนท่าทีใหม่บ้างละมั้งครับพี่น้องส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็เป็นเรื่องที่พระเยซูเจ้าอธิษฐานภาวนาก่อนที่จะเลือกอัครสาวก12องค์ และพี่น้องก็เข้าใจว่าอัครสาวก12คนนั้นก็ไม่ใช่ว่าคนวิเศษวิโสอะไรแต่หลังจากที่ได้ มีประสบการณ์กับพระเยซูเจ้ากินอยู่กับพระองค์ฟังพระองค์พูดและนำพระวาจาของพระองค์ไปปฏิบัติเนี่ย ท่านเหล่านี้ก็เลยมีความกล้าหาญออกไป รับใช้พระบิดาเจ้าในที่ต่างๆพี่น้องพระเยซูเจ้านั้นใช้เวลาทั้งคืนภาวนาเนี่ย มีหลายครั้งที่พูด ถามว่าพระองค์เป็นพระบิดาเจ้าทำไมต้องภาวนาก็พระองค์ต้องคุยกับพระบิดา ถ้าพระองค์ต้องคุยกับพระบิดาและเราที่เป็นมนุษย์มนาธรรมดาเนี่ยเราไม่คุยกับพระบิดาแล้วเราจะได้แมวอะไรล่ะพี่น้องเราจะต้องสวดภาวนาสม่ำเสมอ มากกว่าพระเยซูเจ้าซะอีกเพราะเรามีความจำเป็นที่จะต้อง ได้รับพระหฤทัยของพระองค์ มี จดหมายของพระสันตะปาปาที่มาในช่วงนี้ ที่ได้ให้อ่านไปแล้วทั่วประเทศไทย ประกาศทั่วประเทศไทยว่าขณะนี้โลกกำลังอยู่ในความโกลาหลวิกฤต ก็คือทางตะวันออกกลางเนี่ยพี่น้อง มันมีสงครามกลางเมือง แล้วก็ มีการใช้อาวุธเคมี ทำให้คนตายวันหนึ่งเนี่ย 1,500 คนเนี่ย แล้วก็นอน แบบ ดูแลน่าสงสารมากเด็กๆก็เยอะหนุ่มสาวก็มีคนแก่ก็มี ทำไมถึงขนาดที่ต้องทั้งใช้เคมีก็เพราะต้องการที่ จะทำสงครามให้มันเบ็ดเสร็จเร็วๆทำให้มนุษยชาติตายแบบที่เขาไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ ว่าเนี่ยก็คือความสูญเสียพระสันตะปาปา ได้โอดครวญได้อ้อนวอนขอให้ประชากรคาทอลิกของเราและศาสนาอื่นๆทั่วโลกเนี่ย ได้ช่วยจับมือกันแล้วก็ทำการอดอาหารทำการพลีกรรมทำการสวดภาวนาเพื่อให้มีสันติภาพเกิดขึ้นในตะวันออกกลางให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะมีสงครามลามปามเพราะตอนนี้อเมริกากำลังตัดสินใจที่จะทำสงครามกับประเทศ ซีเรีย แล้วรัสเซียเองก็บอกว่าถ้าอเมริกาทำสงครามกับซีเรียก็คือทำสงครามกับเขานั่นเอง ก็เลยกลายเป็นสงครามโลก นี่ต่างหากที่ทำให้พระสันตะปาปา ดูมองเห็นแล้วมันมีความเสียหายมากมายเหลือเกินจากการที่ใครต่อใครเนี่ยดื้อรั้นจะได้ภาวนาแล้วก็ยังบอกให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยร่วมใจกับพระองค์ภาวนาเพื่อให้มีสันติ ในโลกเร็วๆนะครับ พี่น้องครับคนที่ไม่ติดต่อกับพระเป็นเจ้าเลยเนี่ยเขาก็จะมาถึงทางตัน เหมือนกับคนที่ เคยรู้จักพระองค์แล้ว แล้วก็ปฏิเสธพระองค์ไปเนี่ย มันก็จะทำให้พวกเราไม่สามารถก้าวได้ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องมีความสุขในการสวดภาวนานะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์